สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC คนรักพระสมเด็จทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการคนรักพระสมเด็จเนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ EP แบ่งปันพิเศษครั้งที่ 187 นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ แบ่งปันบูชาพระสมเด็จเนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ องค์ละ 500 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่ 1 กันเลยนะครับ องค์ที่ 1 นะครับ เป็นพิมพ์มีหน้ามีตานะครับ ฝังแร่ตะไบทองนะครับพี่นะครับ องค์นี้นะครับ นี่สวยๆเลยครับ เนื้อหาเก่านะครับหนึกนุ่มเลยนะครับ องค์นี้ครับ เป็นพิมพ์มีหน้ามีตานะครับ พี่นะ องค์นี้เก่า นะครับ มีแร่ตะไบทองเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ พี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่ๆครับ องค์นี้นะครับ เม็ดมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงนี่นะครับ เต็มเลยนะครับ พี่นะ เบอร์ 1นะครับ องค์นี้ครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ พี่ๆครับ ดูครับนี่โหดูครับเก่าๆเลยนะครับ นี่สวยๆเลยครับ พี่ครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ เบอร์ 1นะครับ องค์นี้นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ นี่เก่าๆเลยนะครับ เบอร์ 1นะครับ ต่อมาเบอร์ 2นะครับ เบอร์ 2นะครับ เป็น พระซุ้มกอนะครับ เป็นพระซุ้มกอเก่าถึงยุคเลยนะครับ พี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนี่นะครับแร่ดอกมะขามขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ พี่นะครับนี่ นะครับ นี่นะครับโอ้ยสวยๆเลยครับนี่นะครับ พระซุ้มกอเก่ามากเลยครับพี่นะ ซุ้มกอเก่านะครับ ตรงนี้นะครับ นี่สวยๆเลยครับพี่ครับ นี่ครับ พระซุ้มกอนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่นะครับ ดูครับแร่ดอกมะขามว่านเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ500 บาทนะครับ เบอร์ 2นะครับ ต่อมาเบอร์ 3นะครับ เบอร์ 3นี่ครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะ เป็น มีแร่ตะไบทองนะครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จหลวงวิจารณ์จิรนัยนะครับ ยุคแร่ตะไบทองนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ พี่ๆครับ นี่นะครับ เก่าๆสวยๆเลยครับ <coughs> หมายเลข 3นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเก่าๆเลยครับมีแร่ตะไบทองเต็มเลยนะครับ นี่ครับองค์ที่3นะครับมวลสารเยอะเลยนะครับตรงนี้นะ นี่เป็นสมเด็จหลวงวิจารณ์เจรไนนะครับ ฝังแร่ตะไบทองนะครับ ต่อมาหมายเลข4นะครับ หมายเลข4เป็นพิมพ์พระรอดนะครับพระรอดมหาวันนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเก่ามากครับ นะฮะพระเนื้อเก่าถึงยุคเลยครับพี่ครับดูครับนี่ พระรอดมหาวันพิมพ์ใหญ่ครับพี่ครับนี่ครับ สวยๆเก่าๆครับพี่ดูครับนี่เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับพระรอดเก่ามากครับพี่ครับตรงนี้นะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ดูครับ นี่ โอ้โหเก่ามากครับคราบดินคราบกุนี่เต็มเลยนะครับ นี่นะครับพระรอดมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับหมายเลข4นะครับต่อมาหมายเลข5นะครับ หมายเลข5เป็นพิมพ์ยอดขุนพลนะครับเนื้อหนึกแกร่งเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเนื้อแกร่งมากครับองค์นี้นะครับดูครับ นี่นะครับ ดูครับพี่ๆครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับแกร่งมากนะครับองค์นี้นะครับโอ้โหดูครับพี่นะครับ นี่เก่าๆเลยครับพี่ดูครับเนื้อนี่นะครับ ตกผนึกเลยนะครับนะเป็นพิมพ์ยอดขุนพลนะครับ นี่ครับดูด้านหลังนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่มวลสารเต็มเลยนะครับ นี่ครับเบอร์5นะครับตรงนี้นะครับ นี่เบอร์5นะครับ ต่อมาเบอร์6นะครับเบอร์6นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเบอร์6นะครับสวยมากนะครับ เนื้อเก่าหนึกนุ่มเลยนะครับตรงนี้นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆครับ ลงรักทองเก่ามาเลยนะครับนี่ นะครับลงรักลงทองเก่านะครับ นี่ครับเบอร์นี้เบอร์ที่6นะครับองค์นี้นะ ครับเบอร์ที่6นะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพิมพ์พระประธานใหญ่นะครับ นี่ครับโอ้โหคราบลาคราบรักเก่าๆเลยนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับ นี่ครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพระประธานนะครับเบอร์6นะครับ ต่อมาเบอร์7นะครับเบอร์7เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ปกโพนะครับเนื้อหนึกแกร่งเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ โอ้โหดูครับพี่เนื้อแกร่งมากครับพิมพ์ปกโพนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ดูครับนี่นะครับพิมพ์ปกโพนะครับ นี่ครับ เบอร์ที่6นะครับเบอร์ที่7นะครับองค์นี้เบอร์ที่7นะครับ นี่เบอร์ที่7นะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ มวลสารครับ นี่ครับหมายเลข7นะครับองค์นี้นะหมายเลข7นะครับ เก่าๆเลยนะครับนี่หมายเลข7นะครับต่อมาหมายเลข8นะครับ นี่ครับหมายเลข8นี่เป็นพิมพ์พระรอดนะครับแบบนี้นะครับพี่นะครับ เก่าๆเลยพี่ครับนี่แบบนี้เลยนะ นี่ นะครับได้มาเก่าๆแบบนี้ครับพี่นี่โอ้โหดูครับลักยางไม้เก่าๆเลยพี่ นะครับเนี่ยเป็นลักยางไม้นะครับพี่เนี่ยเก่าๆเลยครับเนี่ย นี่ครับเป็นเหมือนใบโพมาแบบนี้นะครับนะพระรอดนะครับ นี่ดูลักครับโอ้โหลักเก่ามากครับพี่นะลักเก่ามากเลย นะเป็นลักยางไม้แบบคนโบราณเลยนะพี่นะเห็นไหมนี่ ดูครับนี่ลักยางไม้เก่าๆเลยครับ นี่ครับ สวยๆนะครับเนี่ยนะครับ เบอร์8นะครับ500 บาททุกองค์นะครับพี่นะต่อมาเบอร์9นะครับ นี่เบอร์9เป็นพระผงสุพรรณนะครับ ดูครับนี่ลักยางไม้เก่าๆเลยนะครับพี่นะดูครับนี่ นี่ครับ โอ้โหพระผงสุพรรณนะครับพี่นะครับ นี่ครับดูครับด้านข้างนี่ครับเห็นไหมครับนี่ ดูด้านหลังครับโอ้โหดูครับนี่เขาลงลักยางไม้เก่าๆนะพี่นะ คนโบราณโบราณเขา โอ้โหนะครับสุดยอดนะครับ สวยมากนะครับพระผงสุพรรณองค์นี้นะครับพี่นะครับนี่นะครับหูยานเลยนะครับองค์นี้นะ เห็นไหมครับเส้นใบหูคมชัดนิ้วมือนี่คมชัดเลยนะครับเนี่ย นี่ครับเบอร์9นะครับ500 บาทนะครับต่อมาเบอร์10นะครับ นี่นะครับเบอร์10นะครับองค์นี้นะครับ เป็นสมเด็จนะครับพิมพ์มีหน้ามีตานะครับพี่นะครับ ดูครับเนื้อมวลสารเก่ามากครับเนื้อตกผนึกเลยนะครับ นี่ครับเนื้อตกผนึกเลยนะครับพี่นะครับเบอร์10นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับพี่ๆครับ เบอร์โทรนะครับ0969026829นะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับเบอร์10นะครับ ใครสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับเบอร์10ครับดูครับมวลสารเต็มเลยครับพี่นะครับ นี่นะครับเบอร์10นะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับเบอร์10นะครับต่อมาเบอร์11นะครับ นี่ครับเป็น พระซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่เนื้อหูเนื้อในนี่เขียวเลยนะครับพี่นะ นี่ครับเก่าๆเลยครับพี่ดูครับนี่ โอ้โหเก่าๆเลยครับพี่นะซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยครับพี่ครับดูครับ นี่เป็นหลังกาบหมากครับมีรอยปาดแบบนี้ครับเนื้อเขียวดินคกเลยครับพี่เนี่ย นะครับสวยๆเลยพี่ครับดูครับนี่ ซุ้มกอนะครับ เก่ามากครับพี่นะเก่ามากครับ นี่ ต่อมาหมายเลขที่12นะครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อนะครับแกร่งมากครับองค์นี้ครับ นี่เนื้อหนึกแกร่งนะครับ สวยมากๆครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ เบอร์ที่12นะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับพี่ครับนี่เบอร์ที่12นะครับ นี่มวลสารเก่าๆเลยครับพี่ดูครับ นี่ครับเบอร์ที่12นะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเบอร์ที่12นะครับ ต่อมาหมายเลขที่13นะครับ เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับดูครับโอ้โหเก่าเลยครับพี่ นี่ครับพระรอดพิมพ์ใหญ่ครับพี่นะครับ เส้นน้ำตกคมนะครับเนี่ย นะครับ โอ้โหดูครับพี่นี่รักเก่าๆเลยครับพี่นี่ครับ นะครับรักเก่าๆนะครับ ครับดินคาบกุเต็มเลยครับพี่นี่ครับ พระรอดลำพูนนะครับ สวยๆเลยครับพี่ดูครับเนี่ยเนื้อในนี่ออกเขียวก้านมะลินะครับ นี่เบอร์ที่13นะครับเบอร์ที่13นะครับพระรอดนะครับ ต่อมาเบอร์ที่14นะครับเบอร์ที่14นะครับเป็น พระสมเด็จนะครับ หลวงวิจารณ์นะครับนี่วังหน้านะครับเขียนว่าวังหน้านะครับนี่ นี่วิจารณ์นะครับหลวงวิจารณ์นะครับนี่ครับ มีโค้ดมีเลขนะครับนี่นะครับ หนักนะครับพี่เนี่ยโอ้โหยังหนักเลยนะองค์แค่นี้แต่หนักตันแบบหนักมากอะนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นเนื้อสีทองแบบนี้เลยนะครับ นะครับเอา500 บาทครับหลวงวิจารณ์ครับวังหน้านะครับวังหน้า นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ต่อมาหมายเลขที่15นะครับ15นี่ครับ เป็นสมเด็จลงรักปิดทองเก่านะครับพี่นะครับนี่สมเด็จลงรักปิดทองเก่านะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ครับนี่สมเด็จลงรักปิดทองเก่านะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อสวยมากเลยครับพี่นะครับ รักทองเก่านะครับพี่แบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ แบบนี้สวยๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับโหดูครับพี่ๆครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับ นี่เบอร์ที่15นะครับ นี่เก่าๆเลยนะครับต่อมาเบอร์ที่16นะครับลงรักปิดทองเก่านะครับนี่ สวยๆนะครับสวยนะครับโหดูเนื้อเลยพี่นี่ เนื้อสวยๆเลยนะครับนะ ครับดูครับลงรักปิดทองเก่านะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ครับเบอร์ที่16นะครับ สวยมากครับ นี่ครับ นี่นะครับหลังสังขยาด้วยนะครับนี่เก่าๆเลยครับลงรักเก่านะครับ นี่ครับเบอร์ที่16นะครับ นี่นะครับต่อมาเบอร์ที่17นะครับ นี่ครับวันนี้อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าเลยนะครับพี่นี่ดูครับหลังสังขยาด้วยครับนี่ นะพระสวยมากครับ นี่ครับพระสวยมากเลยครับพี่ นี่ครับ ดูครับพระเก่าๆสวยๆเลยครับพี่ นี่ครับเก่าๆเลยครับพี่ครับดูครับนี่ซุ้มนี่ยุบขดตัวเลยครับพี่ นะครับนี่เบอร์ที่17นะครับเบอร์ที่17นะครับ นี่ครับโหดูครับเก่าๆเลยนะพี่นะนี่ เบอร์ที่17นะครับนี่นะครับ ต่อมาเบอร์ที่18นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ ดูครับอย่างสวยเลยครับพี่ นะครับอย่างสวยเลยครับเก่ากึกครับพี่นะครับลักยางไม้ลักเก่าๆเลยครับ นี่ลักเก่าๆเลยครับดูครับนี่โอ้โหดูครับเนี่ย นะลักเก่าๆเลยครับพี่ดูครับ นี่นะครับ ผงสุพรรณนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหอย่างเก่าเลยครับพี่นี่ผงสุพรรณนะครับเบอร์ที่18นะครับ ต่อมาเบอร์ที่19นะครับเบอร์ที่19เป็นวัดเกตชัยโย6ชั้นนะครับโอ้โหนี่เส้นคมๆเลยพี่ดูครับนี่ เส้นคมๆเลยนะครับ นี่ครับวัดเกตโอ้โหสวยมากครับเบอร์นี้นะเบอร์ที่19นะครับพี่ สวยๆเก่าๆเลยครับพี่ดูครับนี่ นะสวยๆเก่าๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับเบอร์ที่19นะครับ ต่อมาเบอร์ที่20นะครับนี่ครับโอ้โหดูครับนี่ครับเนื้อนี่เขียวเลยนะครับเนื้อในนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ครับนี่ โอ้โหดูครับพี่ครับนี่นะครับพระซุ้มกอนะครับ นี่เป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับเป็นมวลสารที่อยู่ในเนื้อของพระสมเด็จนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่สวยๆเลยครับพี่นะพระซุ้มกอองค์ที่20นะครับ ต่อมาเบอร์ที่21นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ตรงนี้มีคราบความเก่าคราบกุอะไรแบบนี้นะครับนะ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับพี่นะเก่าๆเลยครับพระสวยมากครับพี่นะครับเนื้อนี่ตกผนึกเนื้อแกร่งเลยนะครับนะ นี่ครับ ดูครับโอ้โหดูครับพี่ๆครับ เนื้อนี่เหมือนแบบเนื้อระเบิดขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยนะครับนี่ นะเบอร์ที่21นะครับนี่นะครับเก่าๆเลยนะครับ พระสวยมากครับมีมวลสารเต็มเลยครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่มวลสาร เก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับเบอร์21นะครับนี่ครับเก่าๆเลยนะครับ ต่อมาเบอร์ที่22นะครับ นี่ครับเป็นพระรอดนะครับ นี่ครับดูครับเก่าๆเลยครับพี่นะพระรอดมหาวันนะครับ นี่ครับดูครับพระรอดเก่าๆเลยพี่ครับ นี่พี่ๆครับสวยๆนะครับพี่ๆครับ นี่ นะครับเก่าๆเลยครับพี่ๆครับ นี่นะครับเก่าๆเลยครับ นะครับเก่าๆเลยครับพระรอดนะครับ นี่นะครับโอ้โหเบอร์ที่22นะครับต่อมาเบอร์ที่23นะครับ ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับเก่ามากครับ นี่ครับโอ้โหพี่ดูครับนี่เก่าๆเลยครับ พิมพ์พระประธานนะครับเนื้อมวลสารนี่เก่ามาก นะครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับมวลสารองค์พระซุ้มกอนี่เต็มเลยนะครับ นี่ครับวงแขนเต็มชัดเจนเลยครับโอ้โหดูครับพี่นี่องค์พระเอียงเล็กน้อยนะครับตามพิมพ์เลย นี่ดูครับสวยๆเลยครับพี่นะครับ นี่ มวลสารเต็มเลยนะครับนะมวลสารเต็มเลยนะครับ นี่ครับเบอร์ที่23นะครับ นี่ครับ เบอร์ที่23นะครับเก่าๆเลยนะครับ ต่อมาเบอร์ที่24นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ เนื้อมวลสารเนี่ยเป็นแร่ตะไบทองนะครับ โหเนื้อสวยมากเลยครับพี่นะอันนี้เนื้อสวยมาก นี่แร่ตะไบทองด้วยนะครับนะสวยๆเลยครับ นี่แร่ตะไบทองนะครับพี่ๆครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหเก่าๆเลยครับนะหมายเลข24นะครับ นี่หมายเลข24นะครับต่อมาหมายเลข25นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ฐานล่องนะครับนี่พิมพ์ใหญ่ฐานล่องนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่ครับ นี่เนื้อเก่าๆเลยครับพี่นะครับนี่ นะครับด้านหลังนี่เป็นหลัง เขาเรียกหลังอะไรนะพี่นะนี่หลังเถาวัลย์หรือหลังอะไรเนี่ยครับเนี่ยแบบเนี้ยนะ เนี่ยเก่าๆเลยครับเนี่ย ดูในมวลสารซุ้มกอนะครับเนี่ย นี่ครับเก่าๆเลยนะครับพี่องค์นี้นะครับนี่ นะครับเบอร์ที่25นะครับต่อมาเบอร์ที่26นะครับ นี่ครับเบอร์ที่26นะครับ นี่นะครับโหดูมวลสารนะพี่ สวยๆเลยครับนะมวลสารนี่นะครับเก่าถึงยุคเลยนะครับพี่นะครับ นี่มวลสารเก่าถึงยุคเลยครับพี่ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆครับ นี่นะครับเก่าๆเลยครับเนี่ยดูครับพิมพ์ใหญ่ด้วยครับพี่ นี่นะครับดูครับสวยๆนะครับ มวลสารนี่เต็มเลยนะครับนะดูครับ นี่นะครับ เก่าๆเลยครับหมายเลขที่26นะครับ นี่ครับต่อมาหมายเลขที่27นะครับ นี่ครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับโอ้โหดูครับลักยางไม้เก่าๆนะครับ นี่ครับบ้านนี้มีผงสุพรรณนะครับมีซุ้มกอมีสมเด็จนะครับนี่ผมก็นำมานะครับพี่นะมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ นี่ครับดูลักครับโอ้โห ลักยางไม้นี่ครับอายุเป็น100 ปีเลยนะครับแบบนี้นะครับ เก่ามากครับพี่นะ นี่ เก่ามากครับพี่นะครับแบบนี้ครับนี่เก่าๆเลยครับพี่ นี่ด้านข้างเนี่ยพวกรอยปงรอยปาดเนี่ยครับเนี่ย นี่พวกรอยปาดเนี่ยเห็นไหมนี่ลักยางไม้ปกปิดอยู่นะครับเห็นไหมเนี่ย โอ้ยดูครับนี่ผงสุพรรณองค์นี้ครับเบอร์ที่27นะครับ ต่อมาเบอร์ที่28นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ลงรักปิดทองนะครับสวยมากองค์นี้ครับ นี่ครับลงรักปิดทองสวยมากครับองค์นี้ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับ เก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเบอร์28นะครับ ดูครับเนื้อนี่ตกผนึกอยู่ด้านในเลยนะครับ นี่เบอร์28นะครับเก่าๆลงครับเลยครับ ต่อมาเบอร์29นะครับนี่นะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับดูครับ โอ้โหเก่าๆเลยครับพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆนะครับพี่ๆทำนำเขาเรียกว่านำไปเข้าชุดนะครับได้เลยนะครับพี่ๆครับ นี่วันนี้มีโอกาสได้เช่าพระซุ้มกอ มาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับดูครับนี่รักยางไม้เก่าๆเลยครับนี่ เห็นไหมครับนี่เขาเรียกว่า ไอ้ปานแดงๆเนี่ยเขาเรียกว่าแร่ดอกว่านดอกมะขามนะครับเนี่ยจะขึ้นนะจะขึ้นตามผิวพระนะครับ เนี่ยจะขึ้นตามผิวพระนะครับ นี่ สวยๆนะครับเบอร์ที่29นะครับ ต่อมาเบอร์ที่30นะครับ เบอร์ที่30เป็นสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะครับมีกิ่งอยู่ด้านในนะครับ นี่ ด้านหลังเป็นเหรียญนะครับนี่มีกิ่งอยู่ด้านในนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาอุดไว้ตรงไหนนะครับ นี่ มีกิ่งอยู่ด้านในนะครับพี่นะครับ สร้างโดยหลวงวิจารณ์นะครับนะปลุกเสกโดยสมเด็จโตนะ หลวงวิจารณ์สร้างถวายสมเด็จโตนะครับในปีพ.ศ. 2411นะครับ2411นะครับนี่สมเด็จมั่งมีกริ่งนะครับ นี่หลวงวิจารณ์นะครับ ท่านสร้างนะครับถวายสมเด็จโตในพ.ศ. 2411นะครับพี่นะครับ นี่หลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ พี่ท่านใดสนใจองค์นี้นะครับเอา500 บาททุกรายการนะครับพี่นะหนักมากนะ นี่ครับ มันน่าจะไม่ใช่เนื้อธรรมดานะครับพี่นะเป็นกระไหล่ทองแล้วมีน้ำหนักด้วยนะครับ นะครับทองแดงหรือเงินหรืออะไรเนี่ย นะครับน้ำหนัก องค์พระเท่ากันเนี่ยแต่น้ำหนักต่างกันนะครับองค์เนี้ยหนักกว่าเงินอีกนะครับพี่ นะครับ นะหนักมากหนักแบบเหมือนทองอะพี่นะครับแต่ผมว่าไม่ใช่ทองนะครับนะแต่เหมือนนะ น้ำหนักนี่ต้อง ประมาณสัก5 บาทน่าจะได้นะครับเนี่ยประมาณ5 บาทนะน้ำหนักนะ หนักมากนะครับเนี่ยมันหน่วงเลยนะพี่เนี่ย หน่วงเลยนะ ต่างจากเนื้อธรรมดาเลยนะครับนะ ต่อมาหมายเลข31นะครับ เป็นพระรอดนะครับพระรอดเก่า นี่โอ้โหดูครับเนี่ยเก่าๆเลยครับ พระรอดลำพูนนะครับพี่ๆครับเก่ามากครับนำไปเข้าชุดเบญจะได้เลยครับพี่ นี่เก่าๆแบบนี้ครับนะไปหาร้านเลี่ยมดีๆนะร้านเลี่ยมสวยๆนะครับนะ นี่เข้ากรอบได้เลยพี่นะครับนะนี่อันนี้ผมได้มานะครับนะบ้านนี้มี ซุ้มกอนะครับแล้วก็มีพระสมเด็จแล้วก็ ผงสุพรรณนะครับพระรอดนะครับ ก็นำมาแบ่งปันนะ พี่ๆสนใจทักได้เลยนะครับ500 บาทเท่ากันนะครับนะ นี่ครับ เบอร์ที่31นะครับ ต่อมาเบอร์ที่32นะครับองค์นี้นะครับ เนื้อแกร่งเลยนะครับนะองค์นี้ครับนี่หนึกแกร่งนะครับ เป็นพิมพ์ฐานล่องด้วยนะครับเนี่ยนี่ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับสวยๆนะครับพี่ๆครับนี่เบอร์ที่32นะครับ นะครับเบอร์ที่32นะครับสวยๆเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับ เบอร์ที่32นะครับ นี่นะครับต่อมาเบอร์ที่33นะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จสองหน้านะครับสมเด็จสองหน้า นี่ครับ เนื้อหนึกแกร่งเลยนะครับ ออกเขียวก้านมะลิเลยนะครับพี่นะเนื้อนี่ครับ นี่เนื้อออกเขียวก้านมะลิเลยนะครับพี่นะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์สองหน้านะครับพิมพ์โบราณพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ นะครับดูครับ เนื้อออกเขียวก้านมะลิเลยนะครับพี่นะเขียวๆเลยนะครับ นี่ครับ พิมพ์สองหน้านะครับเบอร์33นะครับต่อมาเบอร์34นะครับ นี่ครับเบอร์34เป็นสมเด็จอักษรจีนนะครับ นี่ครับมีลักเก่าๆเลยนะครับโอ้โหเนื้อเก่ามากเลยครับพี่ นะครับเนื้อเก่ามากเลยครับพี่ครับ นี่ครับเนื้อเก่ามากครับ นี่ครับ นี่ครับสมเด็จหลังอักษรจีนนะครับพี่นะเบอร์ที่34นะครับ นี่เก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ครับ เก่าๆเลยครับพี่ ต่อมาเบอร์35นะครับนี่ครับ นี่นะครับดูครับ เป็นพระรอดนะครับอยู่ในเหมือนใน ใบโพนะครับอยู่ใบโพแบบนี้นะครับแล้วเก่ามากลักเก่าๆเลยครับพี่นี่ครับ เป็นลักยางไม้เก่าๆนะครับลักโบราณนะครับพี่นี่ลักแบบโบราณเลย นะครับดูครับโอ้โหสวยๆเลยครับพี่ๆครับนี่ เบอร์35ครับพี่ครับ นี่ลักเก่าๆนะด้านหลังมีรอยนิ้วมือเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ เก่าๆนะครับต่อมาเบอร์ที่36นะครับ นี่ครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ รักเก่ามากครับ นี่ครับพระเนื้อเก่าถึงยุคเลยครับพระผงสุพรรณนี่ครับพี่ แม้รอยปาดรอยตัดนี่ชัดเจนเลยครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆครับพี่ครับผงสุพรรณนะครับนี่ นะครับเบอร์36นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับพี่นะครับส่งฟรีนะครับ500 บาทบูชาส่งฟรีนะครับ สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับพี่นะเบอร์โทรนะครับ0969026829นะครับ วันนี้นะครับต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ